ข้างในมันก็จะมีขนมเลยครับ อย่างแรกนี่ครับ ต่อไปก็จะมีนี่ครับ นี่นี่นี่สวัสดีครับ พวกเรา iamautotv ครับ วันนี้นะครับเราจะมาแกะของเล่นครับ นี่ครับ โปเกมอนเจอนี่ ตราโอเดนย่าครับในกล่องจะแถมครับ สายรัดข้อมือลายโปเกมอนครับ เจ้าสายรัดข้อมือลายโปเกมอนเนี่ยครับ มันจะมีให้สะสมสิบแบบครับ ดูได้จากข้างหลังเลยครับ นี่ครับ แต่ข้างหลังอ่ะมันจะมีอยู่แปดแบบครับ อีกสองแบบนะครับ เขาปิดไว้ครับ ให้เราไป Easter egg อันเองครับ ว่ามันจะเป็นลายอะไรครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้างในกันเลยครับ ดูข้างในมันก็จะมีขนมเลยครับ อย่างแรกนี่ครับ ต่อไปก็จะมีนี่ครับ นี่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 สายรัดข้อมือ
ได้ลายอะไรลูกได้ลายอะไร
ได้ลายนี้ต้องขอไปดูข้างหลังแป๊บหนึ่ง ลายนี้ลายนี้ ลายเก้า ลายที่เก้าครับ
ใช่เปล่าเก้าหรือหก
เป็น หก
ลายที่หกเป็นรูปอะไรเป็นรูปอะไรบ้าง
ออโต้ได้ลายที่หกครับ นี่เลย มาดูลายกันชัดๆนะครับ ว่าลายที่หกหน้าตาเป็นไงครับ นี่เลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปิกาจูนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมไม่รู้มันชื่ออะไรครับ ให้คุณพ่อ search ให้
อ่าได้ได้ได้มาเดี๋ยวคุณพ่อ search ให้ครับ
ครับ
แป๊บหนึ่งนะครับอ่าเหมือนเหมือนจะคุณพ่อจะเจอแล้วครับ แล้วข้างหลังมันเป็นไงลูกดูข้างหลังก่อนไป
ไหนดูข้างหลังก่อนครับ
ข้างหลังมันก็จะเป็นไม้บรรทัดครับ นี่มีเซนติเมตรให้ด้วยครับ
อืม ข้างหลังเราก็จะแสดงว่านอกจากใช้เป็นสายรัดข้อมือแล้วยังใช้เป็น
นี่ ไม้บรรทัดเอาไว้เรียนได้ด้วย
ได้ใช่ไหมอ่า
ใช่
อ่าคุณพ่อหาเจอแล้วครับพ่อหาเจอแล้วนี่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 
โอเค ไหน
เนี่ย
มัน
ไหนนี่
ตัวนี้
นะระวังเขาดูไว้เขาดู
วางวางอ่า นี่ไง
อ๋อนี่ไงตัวนี้ไง
เป็นตัวอะไรครับพี่โต
ตัวนี้ไงตัวนี้ไงที่มันเป็นด่างสามลายเนี่ย
อืมใช่
อ่า
มันชื่ออะไรอ่ะมอมอปิโกะปะ
มอปิโก
โมปิโกะหรืออะไรเงี้ย
โมปิโกะ
โมปิโก
เฮ้ยมันมีสองสองร่างด้วยโต้
อ่า
ฮะ
นี่เห็นไหม
นี่นี่มันมีมันมีร่างหิว
ร่างโกรธกันไหม
หิว hungry หิวหิวหิวกับร่าง
ฮังกี้อ่า
full belly อันนี้อาจจะอิ่มมีความสุขป่ะ
มีความสุขกับโกรธไหม
อันนี้น่าจะปกติ
อ๋อ
อืม
เอ้ยแจ๋วแจ๋วตัวนี้
เฮ้ย
อ่
แจ๋วไอพ่อช
เจ๋ว
า
อบพ่อชอบเดี๋ยวไปหาดูกันไหมว่ามันมันทำอะไรได้บ้างป่ะ
โอเค
อืม
อืม โอ
โอเค้
ดีเลยเนาะ
ตกลงออโต้ได้ลายเลยครับ
ลาย ลายที่หกครับ
ชื่อว่า มอปีโก
มอปิโก
มอปิโกะนะโอเค
มอปิโกตัวจะเรียก เจ้าแม่พันนี้ว่าปิกมา ปิโกวันนี้มันปิกาจูกับมาปิโก
อ่
ว้าเป็นปิก
<laughs> ปิกมาปิ
า
มาปิโก
โก
อ่า
โอเคโอเค
พอเก็บไว้พอเก็บไว้อ่ะต่อต่อ
โอเค
นี่
เป็นอะไรนะปิ๊ก
ปิกมาติโก
<laughs> โอเคค่ะ
ปิกมาติโก
อืม
ขนมก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ มันข้าวพองอ่ะ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับแกงแกะกล่อง โปเกมอนโจนี่ครับ ถ้าใครอยากได้ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นครับ นี่ครับเซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ สุดท้ายสรุปเนาะว่าเราได้ลายที่หกครับ นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด subscribe ให้พวกเรา iamautotv ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องออโต้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ ชวนเพื่อนๆมากดติดตามน้องออโต้เยอะๆนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ